ในบางครั้งที่เราต้องเดินทางเพียงลำพังนะครับ หรือว่าจอดรถไว้ในสถานที่ที่อาจจะดูแลไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่ ปลดล็อก 2 ชั้นจากกุญแจรีโมทน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีครับ สวัสดีครับ ใช้งานง่ายๆ by เต่าในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำการตั้งค่าปลดล็อกจากกุญแจรีโมทแบบ 2 ชั้นครับ ไปดูการตั้งค่าจากด้านในรถกันครับ
เรามาตั้งค่าด้านในรถกันนะครับ เข้าที่เมนูการตั้งค่าได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเลือกเมนูการตั้งค่าแล้วนะครับ ให้เราเลือกอีกเมนูนะครับ การตั้งค่าของรถครับ เป็นเมนูย่อยนะครับ แล้วคราวนี้เลือกที่ระบบล็อกประตูครับ และเลือกโหมดการปลดล็อกจากกุญแจรีโมทนะครับ ในโหมดนี้ครับก็จะเป็นการล็อกแบบ 1 ครั้งและประตูทุกบาน ให้เราเลือกกดที่เมนูนี้ได้เลยนะครับ
หลังจากที่เราทำการตั้งค่าจากด้านในตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเราเดินทางคนเดียวนะครับ กดปลดล็อกจากกุญแจรีโมทครับ ประตูฝั่งคนขับครับ จะสามารถเปิดออกได้นะครับ แต่บานที่เหลือยังไม่สามารถเปิดได้นะครับ แต่ในกรณีที่มีเพื่อนร่วมทางไปด้วยนะครับ กดปลดล็อก2ครั้งครับ คราวนี้ประตูทุกบานนะครับรวมถึงฝั่งนู้นด้วยนะครับ ก็สามารถเปิดออกได้นะครับ แต่ในกรณีที่เราต้องการล็อกรถครับ ปิดประตูทุกบานสนิทแล้ว กดล็อกรถเพียงครั้งเดียวนะครับ ประตูรถทุกบานจะปิดสนิทให้ครับ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบรถยนต์ Mazda นะครับ และชอบศึกษาฟังก์ชันเกี่ยวกับรถ กดติดตามช่องเราได้นะครับ แล้วพบกันครับ